สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นนะคะ วันนี้มีแบ่งฝักโชคเก้าชั้นด่างค่ะสำหรับฝักนี้นะคะเป็น ของต้นมังกรผักกาดนะคะ มังกรผักกาดทรงคอมแพคเป็นตัวด่างนะคะ เป็นตัวด่างตัวนี้สีเขาที่จะเข้านะคะ ก็จะเป็นโทนสีชมพู อันนี้ต้อง ได้ช่วงอากาศเย็นๆค่ะ มองทะลุแสงนี้จะสวย สีสวยค่ะ ด่างสีชมพูอันนี้ใบหนาใบคล้ายกับ เหมือนจะได้เชื้อพวกทับทิมมาด้วย ใบเขาจะเหมือนพวกนั้น อ่ะอันนี้นะคะ อันนี้ให้ที่300ส่งฟรีนะคะ300ส่งฟรี เมล็ด มังกรผักกาดทรงคอมแพคนะคะก้านสั้นด้วยนะคะก้านสั้นทรงคอมแพคอันนี้ก็เป็นแม่ใหญ่ตัวนี้อยู่ในกระถาง15นิ้วเดี๋ยวนุชจะอัพไปใส่อ่างมังกรค่ะ เพื่อที่จะให้เขาโตกว่านี้ก่อนหน้านั้นก็ได้ทำการยกยอดไปแล้ว แต่ว่ายอดสลดไปค่ะ ฝักยังอยู่ที่ต้นแล้วก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่1ฝักนะคะ ใครสนใจโทรหานุชได้ค่ะ 0644787995 นะคะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็วค่ะ ฝักของมังกรผักกาดนะคะ มังกรผักกาดทรงคอมแพคใบหนาดีมากแล้วก็สีที่จะเข้านะคะ เขาจะเป็นโทนสีชมพู อันนี้ก็ ไปเพาะเมล็ดค่ะ วิธีการเพาะนะคะ ถ้าไม่ทราบนะคะ ก็สามารถดูในช่องนุชได้ ค้นหาพิมพ์คำว่าวิธีเพาะเมล็ดโชคเก้าชั้นนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวรออีกสักหน่อยก่อนอ่ะวันนี้แบ่งที่1ฝักนะคะ ใครอยากได้ไปเพาะนะคะ300ส่งฟรีค่ะ ก็รอให้เมล็ดเขาเด้งออกมาก่อนนะคะ ค่อยนำไปเพาะนะคะ ค่อยบีบเอาเมล็ดขาวที่อยู่ด้านในนะคะ ไปเพาะ เพาะง่ายค่ะ เพาะง่าย ตัวนี้เหมือนจะมาแบบ เขาติดเหมือนจะเป็นพวก ไปทางด่างเขียว เป็นลายพรางด่างเขียว จริงๆแล้วเขาจะเป็นด่างสีชมพูนะคะ ใครสนใจก็โทรหานุชได้ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสวัสดีค่ะ